สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong อันนี้เป็นคลิปตอนที่2ของเรื่องเดียวกัน ก็คือต้นทุนค่าไฟมันถูกลง แต่ทำไมคนไทยจะจ่ายแพงขึ้นนานถึง 25 ปี ผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่ต้องการเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเมือง และผมก็ดีใจที่พรรคเพื่อไทยที่มีนโยบายต้องการแก้ปัญหาค่าไฟที่แพงทั้งระยะสั้นและระยะยาว โดยเฉพาะไอ้ที่ผมวงไว้หยุดให้ใบอนุญาตผลิตไฟฟ้าจนกว่าผลิตไฟฟ้าเกินความต้องการจะลดลง และผมจะดีใจกว่าถ้าพรรคเพื่อไทยทำตามนโยบายที่หาเสียงไว้ ไม่ใช่เอาเงินภาษีของประชาชนไปอุดหนุนค่าไฟ แทนที่คุณจะจ่าย 5 บาท คุณก็จ่าย 4 บาท 80 ตังค์อีก 20 สตางค์เอาภาษีมาอุดหนุน มันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกต้อง มันไม่ใช่ไปต่อรองกับกลุ่มทุนกลุ่มเจ้าสัว ให้ลดราคาค่าไฟได้ไหม มันต่อรองไม่ได้ เพราะมันเป็นผลประโยชน์ของเขา ทะลึ่งไปทำสัญญากับเขาเอง ไม่รู้รัฐบาลไหน และทั้งหมดต่อไปนี้เป็นการแสดงความเห็นด้วยความบริสุทธิ์ใจ หากท่านใดเห็นว่าส่วนใดของคลิปนี้ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง กรุณาโต้แย้งด้วยหลักฐานและเปิดเผยตัวตนอย่างวิญญูชน เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์แก่สาธารณะ ในการถกหาความจริง การโพสต์แปะด่าด้วย I.O. ก็จะถูกบล็อกด้วย AI ผมพยายามอ่านทุกคอมเมนต์ แต่ว่าคอมเมนต์ที่จะโผล่มาให้ผมเห็นก่อนก็คือคอมเมนต์ของสมาชิกที่มีสัญลักษณ์เหล่านี้ ที่ท้ายชื่อเขาเวลาเขาคอมเมนต์ คุณสามารถสมัครเป็นสมาชิกได้โดยการกดปุ่มจอย
เหมือนในคลิปเลย ใช่ ครับผมแต่เอาจริง ๆ คือดูแบบใสกิ้งเลยนะครับอาจารย์
ทำ IF ผมกินวันละหนึ่งมื้อ
อ่า
เราพบในหนูว่าหนูที่กินวันละมื้อเนี่ยหรือกินแบบอดอดอยากอยากๆนะอายุมันยืน
<laughs> ครับ อ๋ออายุยืนกว่า
แล้วไม่เป็นโรค นะไอ้หนูที่กินอาหารไม่จำกัดอ่ะ
อ๋อ อืม
อายุสั้น ไอ้หนูที่อดอดอยากอยากอ่ะปรากฏว่ามันแก่ช้า
ประเด็นที่ 7 นี่ขนาดมีคำสั่งศาลออกมาแล้วนะ ยังไม่มีจิตสำนึก ศาลสั่งคุ้มครองชั่วคราว แต่กรรมการสอบเนี่ยไม่มีจิตสำนึกว่ามีความผิดพลาดในกระบวนการคัดเลือกนักเรียน สั่งขนาดที่ว่าให้หยุดการกระทำที่ว่าร้ายแรงเนี่ยโดยทันที ซึ่งหมายถึงพลังงานจากลม เปรียบได้กับหยุดกระบวนการคัดเลือกนักเรียนที่สอบเข้าวิศวะด้วยวิธีการประหลาดแบบนี้แต่คนที่เป็นกรรมการเนี่ยก็ต้องมีจิตสำนึกละว่าศาลสั่งไอ้วิธีการคัดเลือกนักเรียนเข้าวิศวะมันผิดพลาด แล้วเข้าคณะแพทย์ล่ะ มันใช้วิธีการเดียวกันนี่ มันก็ต้องหยุดถูกไหมครับ ก็คือพลังงานจากแสงแดดเนี่ยใช้วิธีการเดียวกันเดี้ยเลย มันก็ต้องหยุดเพียงแต่ เขาอ้างว่าอ้าวก็ศาลไม่ได้สั่งของคณะแพทย์ให้หยุด เพราะฉะนั้นก็จะหยุดเฉพาะวิศวะ จะหยุดแพทย์ก็ต่อเมื่อมีคนไปฟ้องและศาลสั่งคุ้มครองอีกครั้งหนึ่ง ผมเรียกสิ่งนี้ว่าไม่มีจิตสำนึก คนที่เขามีจิตสำนึกเนี่ยถ้าโดนศาลสั่งอย่างนี้เขาก็ต้องหยุดทุกอย่างที่ใช้วิธีการเดียวกันในการคัดเลือกนักเรียนไม่ว่าคณะไหนทั้งนั้น และถ้าเกิดคุณมีสตางค์นะ คุณหาซื้อ Extra Virgin Olive Oil เอาของแท้ ถ้าเกิดคุณหาซื้อไม่ได้ก็ลองติดต่อไลน์ตามที่เห็น ของแท้ถ้าเกิดคุณเอาไปแช่ตู้เย็นมันจะเป็นไข รสชาติมันหอม กลืนง่าย ไม่บาดคอแบบของปลอมหรือของปลอมปน สิ่งที่ผมชอบพูดก็คือความเข้าใจผิด ผมต่อสู้กับน้ำมันพืชขวดใส ผมไม่สนับสนุนให้คนกินน้ำมันพืชขวดใส และหันมากินน้ำมันหมู และความเข้าใจผิดอีกอันนึงก็คือปลากระป๋องเขามองว่าเป็นอาหารจังฟู้ดที่ไม่ควรกิน แต่ว่าปลากระป๋องที่ได้มาตรฐาน ส่งออกไปอเมริกาในยุโรปถือว่าเป็น superfood เป็นของดี และด้วยความร่วมมือความกรุณาของบริษัทไทยยูเนียน ก็ผลิตตามมาตรฐานในประเทศพัฒนาแล้ว ตามสเปคตามรสชาติที่ผมกำหนด ถ้าคุณสนใจก็ติดต่อที่ Line @Loy's Choice ตามสไลด์ที่เห็น อันที่ 8 ซอทุจริตในเชิงเทคนิคตามคำพิพากษาของศาลปกครอง ระบบการคัดกรองนักเรียนมีการคัดเลือกอย่างไม่เป็นธรรม เพราะอ้างว่าเอกสารของคุณไม่ครบ แล้วสาเหตุเนี่ยนะ ถ้าเกิดคุณไปดูเหตุจริงๆเนี่ย ช่วงพฤศจิกาปีที่แล้ว นักเรียนทุกคนเขาก็อยากจะเตรียมเอกสารมาให้สมบูรณ์ที่สุด แล้วก็ยื่นในวันสุดท้าย แต่ไอ้วันสุดท้ายมันมีเหตุเว็บล่ม มันบังเอิญหรือไม่บังเอิญ ผมไม่รู้ ไอ้การอัปโหลดเอกสารเนี่ยมันจะต้องอัปโหลดเป็นชุดๆ สมมุติว่ามี 20 ชุด คุณก็ต้องโหลดขึ้นไปทีละ 1 จนครบ 20 ชุด แต่คุณอาจจะโหลดได้แค่ 18 ชุด ชุดที่ 19 ไม่ได้ละ ขณะที่เวลามันใกล้จะหมดตามที่ประกาศไว้ ทำยังไง คุณก็ต้อง submit ไว้ก่อน 18 เพื่อขอรับโค้ด แล้วก็เอาเอกสารจริงเนี่ยที่ว่าเป็นกระดาษพิมพ์กันเป็นตั้งๆ ไปยื่นที่สำนักงานในตอนบ่าย คุณไม่สามารถยื่นเอกสารเหล่านั้นได้ถ้าเกิดคุณไม่มีโค้ด คุณไม่กด submit ไอ้การที่เขาเอาเอกสารครบทั้ง 20 ฉบับมากองตั้งที่สำนักงานเนี่ยว่าเขามีเจตนาบริสุทธิ์ในการยื่นเอกสารทั้งหมด เพียงแต่เว็บมันล่ม มันยื่นเอกสาร 2 ชิ้นสุดท้ายไม่ได้ เขาก็เลยต้องไปประท้วงที่หน้าสำนักงาน เพื่อให้ขอรับเอกสารที่มันเป็นกระดาษที่เป็นตั้งๆเนี่ยรับไปให้ครบ และเจ้าหน้าที่ก็ออกมาชี้แจงแล้วก็ยอมรับความผิดพลาดในเชิงเทคนิค แต่อ้างว่าเอ้ยก็ขยายเวลาให้แล้ว กี่ชั่วโมงก็ไม่ทราบ แต่ถ้าขยายเวลาจริงอ่ะมันต้องขยายเวลากันสัก1วันหรือ2วันไปเลย ไม่ใช่ขยายเวลาไม่กี่ชั่วโมง ไอ้ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยมาบอกทีหลัง หลังจากเว็บมันล่มไปแล้ว หลังจากที่เขามาประท้วงแล้ว และไอการที่เขาจะยื่นเอกสารเข้าไปใหม่ยังขาดอีก2ฉบับเขายื่นไปไม่ได้ละเพราะมันปิดตัวทันทีหลังจากที่กด Submit และรับโค้ดและนี่เป็นเหตุให้มีการอ้างว่ายื่นเอกสารไม่ครบ นอกจากนี้ก็ยังสอดในเชิงคะแนนผมสรุปคำพิพากษาที่ให้การคุ้มครองเด็กที่สอบตกว่าไม่โปร่งใสไม่เป็นธรรมเนี่ยเนื่องมาจากเหตุต่อไปนี้ 1. ไม่บอกวิชาที่จะสอบ ถือว่านักเรียนรู้เอง 2. ไม่บอกสัดส่วนคะแนนของแต่ละวิชา 3. ไม่ตั้งคำถามให้นักเรียนตอบด้วย ให้แต่กระดาษเปล่าและนักเรียนไปเขียนเอาเองว่ารู้อะไรบ้าง 4. ไม่มีมาตรฐานของคำตอบที่ได้คะแนนสูง ยิ่งไปกว่านั้นยังถือว่าเป็นความลับด้วยนะ ซึ่งหลายคนเขาก็มองว่าไอเนี่ยมันเป็นการแอบบอกให้กับเด็กเส้นหรือเปล่า หรือมันจะให้เด็กเส้นได้ที่หนึ่งโดยที่ไม่ต้องตรวจข้อสอบ เรียกว่าตั้งธงเอาไว้แล้วว่าจะให้ใครได้ที่หนึ่ง อันที่5การให้คะแนนถือเป็นความลับไม่เปิดเผยต่อสาธารณะไม่เปิดเผย แม้กระทั่งคนที่สอบตกว่าทำไมเขาถึงสอบตกเขาได้คะแนนเท่าไหร่เขาได้คะแนนเท่าไหร่และคนสอบได้คะแนนเท่าไหร่จากส่วนต่างๆที่เขาเขียนไปไม่มีแม้กระทั่งระบบคะแนนที่เปิดเผยต่อสาธารณะ ไม่มีแม้กระทั่งเปรียบเทียบคำตอบของนักเรียนที่ได้ที่2ที่3ที่4ที่5ไม่มีการเปรียบเทียบคะแนนดูซิว่าทำไมไอ้คนที่ได้ที่1มันถึงได้ที่1ข้อที่10และนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากดังคติพจน์ที่ว่าความยุติธรรมที่ล่าช้าคือความอยุติธรรม คุณนึกถึงนักเรียนที่ผ่านกระบวนการเนี้ยเข้าคณะวิศวะไปแล้วแล้วก็จบรับปริญญาไปแล้ว แล้วศาลมาตัดสินว่าเอ้ยไอ้ระบบคัดเลือกนักเรียนเมื่อ4ปีที่แล้วเนี่ยมันไม่เป็นธรรมมันไม่ถูกต้องแต่ยกผลประโยชน์ให้ เพราะเขาเรียนจบไปแล้วอ้าวแล้วไอ้เด็กที่มันสอบเข้าไม่ได้อะมันไม่เป็นธรรมกับเขาอะถูกไหมครับความยุติธรรมที่ล่าช้าไม่มีประโยชน์ ถ้าคุณสนใจกินแบบลัทธิสุดโต่งที่ผมเป็นผู้นำให้คนนับหมื่นนับแสนคนกินเนี่ยกินแบบอดๆอยากๆเนี่ยนะแต่ว่ากินยังไงไม่ให้หิวให้สุขภาพแข็งแรงชะลอวัยหรือแม้แต่ย้อนวัยก็หาคลิปชุดสุขภาพมาดูได้หรือจะเข้า Facebook กลุ่มกินน้อยอิ่มนานจะได้เห็นประสบการณ์ของคนอื่นที่เขาปฏิบัติตามแล้วสุขภาพเขาดีขึ้นจริงๆไม่เสียค่าใช้จ่าย ประเด็นที่11รัฐบาลชุดที่ว่าก็ไร้ยางอายนอกจากมีกรรมการชุดลูกที่ไร้จิตสำนึกแล้วกรรมการชุดใหญ่ระดับรัฐมนตรีแทนที่จะตรวจสอบไล่บี้กับกรรมการชุดลูกถ้าเป็นผมเนี่ยต้องไล่จี้ซักถามเลยว่ามันไปทำอะไรมา ทำไมศาลถึงพิเคราะห์รุนแรงขนาดนี้ ไม่เป็นธรรมไม่โปร่งใสเนี่ย กลับส่งเสริมสนับสนุนนโยบายเดิม ใช้วิธีการคัดเลือกนักเรียนแบบเดิม ใช้มาตรฐานเดิมในการคัดเลือกนักเรียนที่จะเข้าคณะอื่นๆ หรือแม้แต่คณะวิศวะเองในรอบถัดไปก็จะใช้วิธีการเดียวกัน ไอ้แบบเนี้ยมันหมายความว่ายังไง มันหมายความรู้เห็นเป็นใจกันใช่ไหม ไม่สะทกสะท้านต่อคำพิพากษาของศาลปกครองเลยหรือไง และไม่ว่ารัฐบาลชุดไหนก็ไร้ยางอาย มีหนังสือถึงอธิบดีศาลปกครอง อ้างความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องเพิ่มข้าวผัดทิพย์ที่ต้องเพิ่มไฟทิพย์เพราะเป็นนโยบายพลังงาน 25 ปี ก็หมายความว่ารัฐบาลปัจจุบันเนี่ย ก็สนับสนุนรูปแบบและวิธีการเหมือนกับรัฐบาลชุดก่อนหน้า สิ่งที่ผมเสียใจมากก็คือประเด็นที่ 12 มีค่าปิดปาก เพิ่มข้าวผัดทิพย์ ให้อีก 0.2 จาน คุณคิดดูแล้วกันว่าผมบ่นเรื่องข้าวผัดทิพย์เนี่ย จากคลิปก่อน เรากินข้าว1จาน ก็เตรียมข้าวผัด รวมกับข้าวผัดทิพย์เอาไว้2จานครึ่ง และด้วยนโยบายไอ้ 5,200 เมกะวัตต์เนี่ยมันก็เหมือนกับมีข้าวผัดกับข้าวผัดทิพย์รวมกัน3จาน นี่จะเพิ่มเข้าไปอีกเป็น 3.2 จาน กรรมการชุดใหญ่มีมติบอกนักเรียนที่สอบตกให้มาสอบซ่อม พูดง่ายเปิดรับโควต้าเพิ่มเข้าไปอีก 3,662 เมกะวัตต์ มันเหมือนกับปลอบใจนักเรียน แต่ว่าเฉพาะนักเรียนที่ไม่นำเรื่องไปฟ้องนะว่าการสอบครั้งแรกไม่โปร่งใสไม่เป็นธรรมเนี่ย ถ้าใครไปฟ้องไม่มีสิทธิ์ได้โควต้านี้ ผมเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าค่าปิดปาก นี่เป็นเรื่องที่ปปช.จะต้องมาดู ถ้าปปช.ฟังอยู่ แล้วผมรู้ว่าเขาฟังผมอยู่ เด็กหลายคนเนี่ยที่ไม่อยากมีเรื่องก็รับค่าปิดปาก รู้ทั้งรู้ว่าการสอบครั้งแรกมันไม่เป็นธรรม แต่ก็อยากได้โควต้าในการสอบครั้งต่อไป ซึ่งไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ ขณะที่เด็กบางคนเห็นว่าไอ้เนี่ยมันไม่เป็นธรรม มันต้องสู้เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีกกับคณะอื่นและอนาคตของประเทศไทย การคัดเลือกนักเรียนจะต้องไม่กระทำเยี่ยงนี้อีก ถ้ายังไม่เหนื่อยกับการฟังผมคุณก็จะฟังถึงประเด็นที่ 13 นะ แล้วผมบอกอีกครั้งหนึ่งผมไม่เคยออกคลิปไหนที่มันมีประเด็นมากขนาดนี้เลย เรื่องของการโยนลูกให้ตัวเองพ้นผิด โดยหลักการเนี่ยคณะกรรมการชุดแม่ทุกที่ถูกแต่งตั้งโดยกรรมการชุดใหญ่ที่เป็นระดับรัฐมนตรีเนี่ยนะ เขาต้องการให้กรรมการชุดแม่เนี่ยหากำหนดกฎเกณฑ์ที่ได้มาตรฐานที่เป็นธรรมที่บริสุทธิ์โปร่งใส ตรวจสอบได้ โดยทำตามนโยบายของกลุ่มคณะรัฐมนตรีที่เป็นกรรมการชุดใหญ่ ขณะเดียวกันกรรมการชุดใหญ่ แต่สิ่งที่ปรากฏก็คือกรรมการชุดใหญ่เขาก็บอกว่าเอ้ยเขาแค่ให้นโยบายมันไปทำไอ้กรรมการชุดแม่ก็ไปกำหนดเองต้องรับผิดชอบเอง โดยเฉพาะเรื่องการแต่งตั้งกรรมการชุดลูก เป็นความรับผิดชอบของกรรมการชุดนั้น พวกรัฐมนตรีไม่เกี่ยว แต่สิ่งที่ผมสงสัยก็คือทั้งสองกลุ่มเนี่ยรู้จักกัน รู้กันดีแล้วก็เตรียมกันมา ผมดูจากพฤติกรรมในประเด็นก่อนหน้า คุณอาจจะเชื่อผมก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ คุณลองย้อนกลับไปดูซิว่ามันเป็นไปได้แค่ไหน ตามที่ผมเชื่อจริงไหม มีคนถามว่าถ้าเกิดไม่มีเงินจะซื้ออาหารเสริมเนี่ย พอมีอะไรที่คนจนจะกินได้บ้าง และมันไม่ใช่เฉพาะคนจนครับ ผมแนะนำทุกคนให้กินก็คือเครื่องเทศ ประมาณ10กว่ารายการ ที่ผมทำกินเอง แล้วก็มีคนอยากจะให้ผมทำขาย เพราะเขาขี้เกียจหาส่วนผสมแล้วมาใส่แคปซูล และผมแนะนำให้คุณทำกินเอง แต่ถ้าไม่มีเวลาทำคุณก็สามารถสั่งซื้อได้ที่น้องชายผมตามสไลด์ที่เห็น ราคานี้ถือว่าขายถูกมาก ค่าวัตถุดิบกับค่าแรง บวกกำไรนิดหน่อยเท่านั้นเอง ผมแนะนำให้คนกินเบอร์รี่อย่างละนิดอย่างละหน่อย ไม่ต้องกินมาก แต่ขอให้กินทุกวัน มันเปรียบได้กับอาหารเสริมตามธรรมชาติ มันเป็นส่วนที่ดีที่สุดของผลไม้ และมันมีน้ำตาลน้อย สิ่งที่คนไทยต้องเรียกร้องก็คือปลดล็อกค่าไฟ 25 ปีให้ได้ ก่อนที่มันจะสายเกิน ก่อนที่ลูกหลานคุณจะต้องจ่ายค่าไฟมโหฬาร ทั้งๆที่ต้นทุนมันถูกลงไปทุกปี ทำไมจะต้องจ่าย2บาท17 ตังค์ ถ้าผมขายได้บาท90เนี่ยผมก็ดีใจจะตายอยู่แล้ว 25 ปีนี่ผมเป็นเจ้าสัวไปแล้ว เราจะต้องหยุดจองไฟทิพย์ที่เกินความจำเป็น ทุกวันนี้ไอ้ไฟทิพย์มันก็ล้น ไม่ใช่ล้น 5% แต่มันล้น 140% และจะเพิ่มเป็น 220% โดยที่อ้างว่าเป็นการชักชวนต่างชาติให้มาลงทุน ในความเป็นจริงนั้นการสร้างโซลาร์ฟาร์มปีเดียวก็สร้างได้ มันไม่จำเป็นจะต้องไปสร้างล่วงหน้ากำหนดราคาล่วงหน้า 25 ปี อันที่2 หยุดประกันราคารับซื้อไฟฟ้าให้กับกลุ่มทุนกลุ่มเจ้าสัว ในราคาที่สูงเกินจริง เก็บการประกันราคาเอาไว้ให้กับเกษตรกรในสินค้าเกษตรที่ประเทศไทยยังต้องการเวลาในการพัฒนา แต่ไม่ใช่ไปประกันราคารับซื้อค่าไฟที่มีแนวโน้มถูกลงทุกปีให้กับกลุ่มนายทุนกลุ่มเจ้าสัว อันที่3หยุดให้คะแนนแบบใช้ดุลยพินิจที่เป็นความลับจะให้ดีที่สุดก็คือไม่มีการรับประกันราคาอะไรทั้งนั้นกำหนดมาตรฐานไปเลยว่าโรงงานจะต้องได้มาตรฐานเท่าไหร่และใครให้ราคาต่ำสุดคนนั้นชนะผมอาจจะให้ราคาบาท90ก็ได้ถ้าเกิดคุณมีเทคนิคทำได้ดีกว่าผม คุณให้บาท80ตังค์คุณก็ชนะ และคนที่ได้ประโยชน์คือประชาชนเพราะนี่คือต้นทุนที่ประชาชนจะต้องไปจ่าย และถามจริงๆคุณจ่ายหน่วยละเท่าไหร่ทุกวันนี้ ถ้าผมเป็นรัฐบาล ผมเป็นนายกผมจะหยุดกระบวนการกินรวบประเทศไทย25ปี ด้วยขั้นตอนต่อไปนี้ 1. น้อมรับคำพิเคราะห์ของศาลปกครองกลาง 2. จัดประมูลใหม่หมดตั้งมาตรฐานงานประมูลแบบสากลใครให้ราคาต่ำสุดคนนั้นได้งานไป ประโยชน์มันตกอยู่กับประชาชนทุกวันนี้ไอ้การผลิตกระแสไฟฟ้ามันไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรเลย คุณเองหลังคาบ้านคุณเองก็ผลิตได้ ใครๆก็ผลิตได้อันที่3ถ้าจะประมูลเป็นล็อตเล็กๆอย่างที่ผมบอกว่าไฟทิพย์มันเยอะเหลือเกินยังไม่ต้องทำก็ได้ยังไม่ต้องประมูลก็ได้รอให้มันมีความจำเป็นแล้วอ่ะเราก็เปิดประมูลทีละ500เมกะวัตต์ต่างชาติเขาอาจจะไม่มาลงทุนก็ได้ ทุกวันนี้การสร้างโซลาร์ฟาร์มเนี่ยมันเหมือนกับเอาบ้านสำเร็จรูปมาตั้งมันไม่ได้สร้างยากเย็นแบบห้างสรรพสินค้ามันไม่ต้องเตรียมการกันล่วงหน้า25ปี สุดท้ายสิ่งที่รัฐบาลควรทำก็คือสนับสนุน rooftop ให้กับบ้านห้างร้านโรงงาน และให้เขาขายเข้าระบบได้ ในราคาเดียวกับที่รัฐบาลรับซื้อจากกลุ่มทุนกลุ่มเจ้าสัว ถ้าจะรับซื้อ2บาท17สตางค์จากกลุ่มเจ้าสัวก็รับซื้อ2บาท17สตางค์จากบ้านคุณด้วย แต่ว่ามันก็จะมีข้ออ้างว่าบ้านคุณนะสายมันเล็กเอาสายเล็กมันยังเข้าบ้านคุณได้และไอ้สายเล็กที่ว่านี้ทำไมมันจะออกจากบ้านคุณไปไม่ได้ถูกหรือไม่ถูก เอาละครับสิ่งที่ผมเป็นห่วงเนี่ยก็คือไทยเฉยรู้ว่ามีปัญหาแต่ไม่ทำอะไรไม่รู้จะทำอะไรไม่เรียกร้องถ้าคุณเฉยคุณก็จะได้ใช้ค่าไฟในราคาที่เท่าเดิมหรือแพงขึ้นขณะที่ต้นทุนเนี่ยมันถูกลงทุกปี และคุณก็จะได้เห็นเจ้าสัวเดิมๆกลุ่มเดิมรวยขึ้นทุกปี และนี่คือความเหลื่อมล้ำไม่เป็นธรรม ต้นเหตุของความขัดแย้งของไทย ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการประมูลอะไรทั้งสิ้นไม่ได้ผลประโยชน์อะไรทั้งนั้นจะว่าไปผมก็แทบไม่ได้ใช้ไฟของไทยเลยกลับไทยปีหนึ่งอาจจะเดือนกว่าเท่านั้นแหละค่าไฟก็น้อยมาก แต่ว่าด้วยอุปนิสัยสันดานที่เห็นความไม่เป็นธรรมแล้วเนี่ย โดยเฉพาะการเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นผมอดวิจารณ์ อดที่จะบอกกล่าวไม่ได้ขอขอบพระคุณที่ติดตามและรับฟังจนจบคลิปนี้ยาวจริงๆและประเด็นมันเยอะมาก มากที่สุดเท่าที่ผมเคยทำคลิปมาเลย สวัสดีครับการป่วยให้ยืมของมูลนิธิกระจกเงาและเป็นที่โจทย์ขานกันมากในหมู่แพทย์รักษาโรคปอดทางลมหายใจเพราะว่าโครงการนี้ให้ผู้ป่วยยากไร้ยืมเครื่องผลิตออกซิเจนเรามีมากถึง 500-600 เครื่อง เป็นแหล่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย จนเรียกได้ว่าถ้าพูดถึงเครื่องผลิตออกซิเจนหมอปอดก็จะแนะนำมาที่โครงการป่วยให้ยืมผู้ป่วยนั้นยืมฟรีและอยากจะบอกว่าผมเป็นวิศวกรที่บุกเบิกการซ่อมเครื่องผลิตออกซิเจนที่เสื่อมประสิทธิภาพมีอยู่จำนวนมากในโรงพยาบาลต่างๆขอให้ส่งมาเราจะซ่อมให้และรับกลับไปด้วยเพราะโครงการนี้ได้รับการอุดหนุนจากผู้ที่ติดตามผมจำนวนมากเราไม่ได้ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ แต่ว่าเรารับบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ใช้แล้วที่อาจจะเก่าที่อาจจะชำรุดพอจะซ่อมได้เราซื้ออะไหล่มาซ่อมและให้ผู้ป่วยยืมฟรีเมื่อหายแล้วก็นำกลับมาคืนและหมุนเวียนกลับมาใช้จนกว่ามันจะหมดสภาพจริงๆ คุณสามารถติดต่อยืมติดต่อบริจาคอุปกรณ์เงินตามสไลด์ที่เห็นถ้าคุณคิดเหมือนผมบุญคือประโยชน์คุณบริจาค200บาทเขาไม่ได้เอา200บาทไปซื้อรถเข็นรถเข็นเนี่ยมีคนบริจาคมาเยอะแต่ว่ายางมันพังเขาก็เอาเงิน200บาทเนี่ยไปซื้อยางแล้วก็เอามาซ่อมรถเข็นด้วยจิตอาสาค่าแรงฟรีเพื่อให้ผู้อื่นได้ใช้ประโยชน์จากรถเข็น